ต่อนะครับในเรื่องของกระบวนการการซื้อนะครับ ตอนนี้เรารู้รู้จักแล้วนะ จ่ายเงินมัดจำรับและซื้อสินค้าหรือส่งคืนสินค้า ตอนนี้เรามาดูอีกกระบวนการหนึ่ง ไปที่การเงินนะครับ แล้วก็ไปที่เจ้าหนี้ อันนี้เคสกรณีที่เป็นเรื่องของการใบเพิ่มหนี้ อันนี้เป็นใบเพิ่มหนี้นะครับ เคสหมายถึงว่าถ้าเราซื้อสินค้านะตามราคาข้อตกลงเนี่ยสิบเอ็ด บาท แต่ปรากฏว่าเขาเปิดใบกำกับภาษีมาให้เรา สิบ บาท เขาก็จะเพิ่มหนี้เรามาหนึ่งบาทนะเราก็จะมาบันทึกที่นี่นะครับ ก็กดครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ add เข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็จะกลายก็เป็นอันนี้เป็นเอกสารตัวนี้จะเป็น auto run นะฮะลงวันที่นะครับตามเอกสารอันนี้เจ้าหนี้นะฮะก็ตามตามใบกำกับภาษีนั่นเลย ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของชนิด ถ้าเป็นใบกำกับภาษีก็จะเป็นมีอยู่ สอง วิธีก็คือรวมกับแยก ถ้าเป็น none ที่ไม่ใช่ภาษีเพิ่มก็จะเป็นศูนย์นะครับ แล้วก็ใส่เลขที่เอกสาร ตรงนี้ตามเลขที่เอกสารเลยนะครับตรงตรงนี้ครับ ถ้าเราเป็นการซื้อสินค้าก็ใส่ใส่ ห้าศูนย์ศูนย์สอง ถ้าเป็นการซื้อวัตถุดิบก็ ห้าหนึ่งศูนย์สอง นะครับ แล้วก็ใส่ name นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะ run อัตโนมัติจากตรงนี้มานะครับ ตรงนี้ค่าใช้จ่ายก็จะใส่ตามมูลค่าที่เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็มาเรื่องกระบวนการการจ่ายนะครับ กระบวนการการจ่ายตรงนี้ครับ จะมีการจ่ายอยู่ สอง รูปแบบนะครับ ก็คือจ่ายเป็นเงินสดหรือจ่ายด้วยเช็คนะครับ ถ้าจ่ายด้วยเงินสดก็ลงด้วยเงินสดเลยนะครับ จ่ายด้วยเช็คก็ลงด้วยเช็ค แต่ถ้ายังไม่ได้จ่ายเลยนะครับทั้งสองตัวเรารู้แล้วมีการมีใบเพิ่มหนี้ แต่เราจะไปจ่ายพร้อมกันตอนชำระหนี้สองยอดตัวนี้ก็ไม่ต้องใส่เข้าไปนะครับ แล้วเราก็กดศูนย์เอ้ยกด save นะฮะ แต่ก่อนจะกด save เนี่ยรบกวนไปดูตรงนี้ครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่เป็นแค่อะไรสมุดรายวันทั่วไปเราก็ใส่ศูนย์ห้า แต่ถ้าจ่ายด้วยเงินสดนะฮะ ตรงนี้ก็จะใส่ศูนย์สี่ แล้วเราก็กด save